เสือไปยังไงหมอรมฮอนลมก็เย็นแต่ว่าแดดกห็หฮอนนำกม็มีกินหมดกินเกลี้ยงกิ่นเกี้ยงน้องๆก็พากันไปล้างมือลงน้ำเลยเนาะ นำหุงเบ้อทุกคนมาด่นทะเลทะเลบาโนไปยิงก็คือนํำหุงเล้ตอนนี้กร็ลงนํำเนาเปียกหนดบรรยากาศวิวงามไลยตอนนี้ก็พากันย่างเมื่อแล้วน้องไปยิงกับชีใจลาทุกคนไปแล้วก็ค่อยทุกคนก็ไล์ก็แสร์ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพิ่อนสุขุขคนแล้วเนาะพบกันน้องมิกิ้งไหมเบิ่งทุกคนมาฮอดมื้อนี้น้องมิกิ้งมาลิ้นเนาะมากินข้าวปลานำน้องๆเบิ่งน้องๆมาฮอดก็พากันมาล้างหน้าโอ้ยลมได้พากันมาล้างหน้าลางตาอ,อุ้ยเบิ่งดินแตกบันมีแบบอ้าวอ้ยเจ้า นำใส่สนำก็ใส่ไส่มวังบ่ทันแล้วจะลมอ่ะลมบอผู้นี่่ะมาดีจ้าย่างย่างย่างมาลมเลยกวยมาแล้วเบิ้งเกเบิ้งเข่นะนายังหมดกระค้นไป ไปไปห้าฟืนห้าไฟมาดังฟไฟเกาะฟืนเกาะฟืนเกาะไฟไปแกเสื้อไปอยังไหมพรมฮอรลมก็เย็นแต่ว่าแดดก็บฮอนนนำกม็มีแต่ว่านำย่ไก่ <c oughs> นำประยุกไก่แลวนำยุ่ม่อมอแต่ว่ามันมืดไปเดี๋ยวลื่นลมต่อต่อไปก็แม่นดังฟืนดังไฟเอาฟืนมาแล้วเนาะดังดังเอาฟืนมาดังไฟ ยูจำนองไปกินเตางงงเนี่ยนอนเราควไปไปมามาฮะเป็นน้องด้จีซีสเป็นผู้ดังน้องจงจะเป็นคนดังคนแปลงกาแฟคนดังกระดังคนยืนเบิ้งกัะเบิ้ง

น้มแคมนำนี่แหละเก็บสอกตัวฟืนๆเก็บไปหมดเลยใหญ่ลมแห้งๆโคตรเย็นเลยเบิยนมนี้ก็เป็นยามแรงนะใบไม้ก็ล้นลงหมดเห็นแต่ต้นไม้หองห่างๆไปเลยเป็น้ำลมมานำกระไรแคบน้ำหุ้งนะแม่นำนี้ก็แม่นำหุ้งยามนี้นำกระไส่ น้องไปจิ้งยักลงไปอ้ามนำมีลูกน้ำเด็กเด๋น้ำเด็กเด๋เจ้าประซังลอยน้ำได้มุกเด้ยเออดอกน้องไปกิ้งมีซื้อนั่งซื้อมุกน้องได้ว่าน้องไปกิ้งบ่อหน้องไปกิ้งวัดบ่อแม่นางตลอดน้องไปกิ้งกับขอโถข้อผายได้เนาะเพราะว่าซื้อเขาเห็นข้าหน้องไปกิ้งจะเป็นซื้อหนึ่งบัวแมนซื้อเหมยกิ้งเนาะเพราะว่าซื้อเหมยกิ้งจะเป็นซื้อเกิดมาซ่าเหมยข้าต่างให้เลยเจ้ว่าซื้อมุกนี่จะเป็นซื้อเขาเห็น ลมเย็นเจ็ดน,นอนไปจริงแค่เง่อขึ้นมานะเงาอยู่รุ่มรุ่มพุ่นรุ่มพุ่นเลยแดนมาเดี๋ยวสินะยืนท้าเบิง่งเงอน้ำก็เลิกอยู่เหงื่อพอมาใจจะว่าน้ำใสใสน้ำมุงน้ำใสใสน้ำโคตรใสใสเฮาตักมาคือน้ำใสใสเลยเนะาะเพราะ ตอนนี pues ้ดินน้อยแล้วตอนนี your your birthday. Birthday ้ดินแห้งแล้วดินกเแต๊ะเปิเหือขึ้นมาแล้วนิ่มอยูเหาบาน้องไปกินก็จะจะใส่เป็นเหืาแบบนี้นะเหือนี้ก็จะไปเก็บใบบุงมามากินทห่นมีใบบุงอยู่น่าจะไปเก็บใบบุงมา งาลำยญ่ๆเลยเป็นเทิงเป็นผูจะเป็นผูเป็นผ้าโว้งเงอไปหอนนำมาเบิ้งเบิ้งเบิ้งนำกระแทกเงอมานำกระแทกเนาะชื๊อไก่ฟ้าเด่นนำจะก,กระแทกแม้มีเนานำจะคุ้นหมดเลย จะคุณแบบนี้เลยเพราะว่าเถือมาแล้วแพงดันเถือแหงาหาคุณไปเฮิร์เทิร์ุ่นตามน้ำึ้นทุกคนเบิ้งหูว่าดำไล่จักทา,ทางใดไปห้าทางใดน้ำไล่จักทางเบือเบอเบ้องนี้ไปห้าทางเบื้องลุ่มหรือว่าทางเบื้องลุ่มไปห้าทางเบื้องนี้กับคอมเมนต์มาบอกต่ไปจริงเด้อว่าํำไล่จัทางใด น้องไปกิ no ้งเบิ่งแป๊บนีคันน้องไปกิ้งบ่เคยเห็นแท้ๆตอนน้ำ้นไงน้องไปกิ้งบ่งหูเลยจีว่ามันไล่จะทางใดมาทางใดไอ้เพวกไอเพว่ไอหูปะบอกข่าไอพวกไอแฟนเห็นตอนนั้นนะเห็นแต่แบบนี้นะไม่ก็ไหลไปไหลไปพูดแล้วพูดบอกแล้วเหรอชน้ะมันนิ่งอยู่เด็ดมันเด็ดลมก็มาจักเทิงมาคือนำไล่ตรงนี้ไเพวนเนาะได้ไปทางนั้นเนาะ ทางนี้ก็ไปเก็บใบตองเก็บใบตองมาปูอยู่บเบิงใบตองล่าๆจะใบตองขี้ล่าขี้ลายเนาะยังบ้่านใจปั๊มขี้ลายจำนี้เขาปั๊มลงมาอาจจะใส่บดได้ละไปตัวน,นั้นพนโอ้ก็เจาก็มาตัดใบตองเลยคงจะแม่ยามหอปบนจริงเจให้ตาตดหย่อนขิมบ่าอาสีเขาไปใหญ่บ่ เขาไปใหญ่บออีลาค่ำแพงโอ้ยเบาเบาเบาพอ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 ใครจะเชืเลยข้าหดเข้าไปน์น้อให้น้องด้วยกีนลงไปตัดมาใบใหญ่มาตัดคนเดียวเด็กมานำน้องส้มคนมาน้องส้มคนเออแล้วไดเอา คุยห่างนะใส่เสื้อข้าวนีเสื้อเอ่อจงคุย่ห่างนั่งเสื้อเกี้ยแล้วผู้ตัดผู้ตัดใบตองอยู่กองพุ่มสุดดยจีส่วนหน่องไม่กินบ่ฮะได้นำตัวเลยเนาะหูละเออเออเขาหนูกลัไปยอกอ่ะ búi ở vỉa hè thôi để nong thôi tụi mọ cắn triều để chơi cắn triều rồi ạ, mà <cười> <cười> ô nam cọ nam cọ <laughs> เอาไปบอนพักเขาเลยแต่ภูร่าบ่อใบอ่กลังตัดตกองะให้น้งเ,งเ,งเ่ามาอีกแล้ว เหงอลำเก่าเนาะเมื่อกี้เขาเอาไใบบงไปไว้ยูเิงกับคืนเอาอีกบางครั้งนะเจ้ากับคืนเอาเงาออีกว่แม้ว่แม่นเอาเหงอเนาะเอาเอาไม้ไผ่เนาะไม่จริงวะผิดเบิ้งนำกระแทกเดี๋ยวไล่เบิ้งแคมนำมันจะได้ลงมาลงมาโอ้ลงเรื่องกลิ่นข้อปลาอันนี้ใส่ไปยัง มีแต่เครื่องเทศเนาะบาแมนกินเอาเข้ามากินอยู่ป้าบาแมนว่ากระแม่ไงมะเกิดเหตุบาเทาเอินมะเขือเครือดูว่ามักเล่นนั่นเองแม่ก้อยหูจะมักเล่นวะหูมะเขือเครือมะเขือเครือตอนนั้นก็คิดว่าแมนมักเครือตอนเราเอามาตัดมังคุดในเพื้นอันนั้นเอื่นมาไหมยังโอ้เบึงบึงบึงนอนไปกินเห็ดไปยังหู ไอาา้ฟ้ามเพนย่งอยู่นี่ดิเอาเอาท่งหยิบหยิบยิบจับจับจับโอ้ยฟามไฟ้ามมจับป่าโอ้ป่าไล่แทะนนี่ดวงดีก็เลยจับแต่ลนะ่ดวงดีดงก็กติเนาะโอ้นำน้ำน้ำใส้แล้วก็เลยเห็นป่าก็เลยใหายล่เนาะโอ้ พ่ออยากกินปลามาจับเนอยาวดี้นใจปลาไล่ล่ขนาดไอ้ปลาจะจับในตัวบัเปียกเลยเนาะมีปลาไล่ไล่ในอยุประมาณสิบเกือบสาว่โตโอ้บึนบึนบึเกือบสาว่โตวันี้อามอยู่นี่น้องไปกินให้ก่อนเดน๋ยสวาเดินน้ำใจใใใกระดิ่แจ้งมน เพิ่งเพิงซีปลอยป่าเนาะโอ้โปรยปลอยเนาะ <c ười> ไปตักน้ำซือ่อขั้นตอนต่อไปเบิ่งดูเสียย่งตอ่อน้องเมื่อกี้น้องไปจิ้งลืมอันหมายเพิ่งต่อในฟาร์มจับป่านะมันจิ้งคงักันนไว้ก่อแปลงไว้ก่อนก่อนที่มันสจะสายเกินไปตั้งหมอหอ้ออือคือยุบันี มาหอนี ة, oh, i, ้ลมกรเย็นลมกระแทกนอาไปจริงมายุจะแคมนํำนอาไปยุ่น้ำชุกๆเข้าเจ้าเลยเอมาลิ้นแคมน้ำพุงน้ำนอไปกริงอ่ะเอลงที่น้ำก่อนนะเอาเกลืออก่อนไม่อยาจีเปือนบ่น้ำจริงยามจะยกนเปือนเนาะ เดินแช่น้ำพุ่งไปดำกับโอ้โหค่อยๆบอ,อ,อตองเฮ็ดตีนหนักเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันสีลุกเพราะว่าเย็นมันอน่อนโอ้ทายหูงามเลยทายหูแช่น้ำพุ่งมาจ้ามาเล่นกับหนู เล่นคนเดียวหนามากเลยบางทีมากันบักร่ายคนยังวันล่้คนเดียวมาเบิ้งน้องแอคท่าท้ายหูหน่อยท่ากันยิ้มอยู่อายไรนะไอ้ก้องบดาย้อยค่อยหอก่งสอแช่เอาอีกหนึ่งเอาหนึ่งสองเซลฟี่ เาซาาเอาเองโอ้เป็ตกินขนาดเลยส่น้องเ้ยแ่บแบไมานี่ตีนไก่ฟูฟูดสาหมอไว้เป็นบุกเกาเกดาเกลยนน่งได้เนาอบุกเกือเลยก็ได้แต่ว่ามันเอเเดีเอาเอาอาาใส่กด้พอแล้วเจ้าเออกเรา้ใส่กินสามท่านดสแล้วจะไม่ใส่ไมแอคทาสดกับปทิงใจ ชื่ใจแล้วเบอร์สภาตีนแต่ละคนณบ่าวาแต่ก็หนอนไม่จีิงแเบอร์เกือบทีมเหมือเกือบทีมเหมดอปะตีนเปาเพราะว่ามันบ้านนี้น้องมาลี

ไอเพื่อนไอเพื่นทายว่าน้องคนนี้อายุจักปีสิบสี่ปีทึกบ่สิบห้าสิบสี่หรือสิบห้าสิบสี่ผู้ดีเด้ไอฟ้าผู้นั้นเฮียนอยู่ห้องใดสิบเฮียนอยู่ม้อยังม้อซับหน้าสิบเกินบวกเกินสิบสี่อกแม่นปะจออายุสิบสี่ยัยเดาผู้นั้นดี มาดิสิบีพูดอะไรนี้สิบสีห <14. S 1> ม,ด,มดเลยรุ่นน้องป้าตัง้งรุ่นน้องไม่ป้าตั้งกับน้องไม่กินรุ่นเดียวกับป้าตัง้งป้าตั้งกัสิบสีเจ้สุดเด็ดท็อกสุดเด็ดก็คือแก้วพอนอนไม่กินแต่เก้าตะกี้เขาว่าต่ำกินเขาเพมีแก้วแส่ไว้ พอดีเลยเนาะพอดีเป๊ะเลยวายเลื่อนเลยพอดีเต็มถ้วยนี่กินขา้าวปลามีข้าวกับปลาอันนี้เรากินข,ข,ข,ข้าวปลาข้องแทะข้าวแคมน้ำกุ้เออกินข้าวแคมน้ำกีแคมปลาแคมน้ำมีข้าวกับปลาแล้วก็มีน้ำ,นำได้แล้วกินขา้าวปลาเรียกว่ากินขา้าวปลาปลาก็มีเนาะกิ่นข้าวปลา แนวใดก็ได้จังใดก็ดีนี่เลยห้านข,อขา้อหอกมีจีนมีจีนไก่ตัวที่น้องไมปเจียวหัวได้นอกพันไผ่เบิ้งคลิปนั้นคลิปที่ทุกคนคอมเมนต์ว่าว่าน้องไมปเจียวตื่นเต้นเรื่องอย่างหัวเนาะมีจีนไก่มีปลาพันธุ์ข้าวปุ่นกินเลยได้ได้เลยได้ไดโดย,ดยดกินได้ได้เริ่มเลยได้เลยตัวใหญ่จะ ไอป้ามบล้อกินไหมเอาเลยกินรสมาต้มมาเอากินข้าวป้าน้องไม่กินกินน้ำน้องๆทุกคนน่าคนเลยแซ่บโอ้โหกินเห็นมดเด้ออันนี้เด้อกินหมดกินเกลีいい้ยงปลาเหลือสีโตกับปลาปอเพลินจกลี้ยกินเกลี้ยงน้องๆกระพากันไปล้างมือลงน้ำเลยเนาะอาบน้ำหุ่งเบ้อ ล่างมือลงลำเลยน้องมังคีนใส่ทรงแค่ห่อน้มันฮัดคันบ่ฮัดน้องมนกับซลงแต่ว่ามันฮัดแล้วมังมคนก็เลยบล็ การสิบุรงแลตจะมาลงบนตื่นๆบทสองลงเล็กๆมวขคาสตงก่อนทะเลบานออกไปจริงเลยท น้ำมือเอาจิ้งมาจื้มาลิ้นยูดำเที่ยวเข้าใจก็นหมดเลยมั้ยมาเ้อทุกคนมาดิ้นทะเลน้ำนองไปริงทะเลบาโนไปยิงก็คือน้ำมือแล้วตอนนี้ก็ลงน้ำเนาะเปียกหมดบรรยากาศวิวงามไา้รากันกินเกี้ยงมาแล้วตอนนี้ก็ดังฟืนดังไฟจู่ทีนี้ทิมเราก็สิใจเมื่อแล้วเนาะรถที่อยู่แคมทางข้างทางก็ขับมา กระยูไ้ใกล้เนาะทางถึงจะเป็นแคมทางทางกลางจะเป็นห้วยทางปุ่นจะเป็นผูเข้าน้องๆก็พปากันลิ้นอยู่ฮันแต่เพื่อกอ็อไปจุดที่เนี้ย ก็กินแล้วหมดแล้วกับคงสีใจเมื่อไปน้องเมื่อเฟ่ตอนนี้ก็พากันย่างเมื่อแล้วน้องเมื่อกิ๊งกับซีใจลาทุกคนไปแล้วก็ค่อยทุกคนก็ไล์ก็แรกก็ติดตามน้องเมื่อกิ๊ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมากินท้าคลิปต่อไปน้องมากินโกโก้่าวคอมสบายดีบ๊ายบายน้องๆก็สิเมื่อแล้วบาย